นี่เป็นคลิปซึ่งถูกโพสต์และเป็นที่สนใจกันในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเป็นภาพวงจรปิดบริเวณท่าเรือชาญอิสระซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่ระหว่างท่าเรือประตูน้ำถึงท่าเรือวัดศรีบุญเรืองเรือลำที่สองขับตามมาแล้วก็เข้ามาใกล้กับท่าเรือแล้วแล่นผ่านไปโดยไม่รับผู้โดยสาร ก็กลายเป็น เพิ่มขนาดของคลื่น ซัดเข้าท่าเรือที่มีผู้โดยสารยืนอยู่จนผู้โดยสารล้มระเนระนาดอย่างที่เห็น
นี่มันเหมือนคลื่นสึนามิ
คือถ้าสึนามิเนี่ยมันมันคงเป็นอันที่มีเรือเดิน แล้วก็ต้องต้องเป็นเรือใหญ่ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าจะพูดถึงสึนามิเนี่ยคือถ้าคลื่นมันแรงขนาดนั้นเนี่ยไอไอ ไอตัวที่ทำให้เกิดคลื่นเนี่ยคือคือโดยเขื่อนเขื่อนหรือโดยคลองเนี่ยมันมันต้องมันต้องกระด้างมากนึกออกปะโดยโดยหลักการอะไรเงี้ย คือมันอยู่ที่ว่าเรามองเห็นปัญหาคนอื่นเขาเห็นหรือเปล่าไงนึกออกปะคือคือคือเราไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาแล้วมันยังมีคงอยู่ต่อไปเนี่ยเพราะว่าไอ้หน่วยงานที่รับผิดชอบหรือคนอื่นเขาไม่เห็นว่ามันคือปัญหา หรือเปล่ามันถ้าถ้าเขาเห็นเป็นปัญหาเขาควรมันควรจะมีการแก้ไข รอบตัวเราเนี่ย ถามจริงๆเหอะไม่มีเงินจริงๆอ่ะแต่มันมีปัญหาอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องแก้แล้วมันก็แก้ได้อ่ะพูดจริงๆนะแก้ได้ แก้จากสิ่งของรอบตัวเพียงแต่ว่าเรายอมรับ หรือเปล่าในเรื่องต่างๆเหล่านี้ คือคือจริงๆมันมันก็คงคือถ้าถ้าจะทำอย่างนี้จริงๆมันต้องทำแลบอ่ะพี่ว่านะมันต้องทำแลบมันก็มันมันก็จะมันต้องมองว่าจริงๆไอ้คลื่นเนี่ยมันมันอยู่ส่วนไหน ไอ้ตัวกระแทกเนี่ยมันมีแค่ผิวหรือมีข้างล่างมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้ามันมีแต่ข้างบนเนี่ยมันก็เป็นการที่จะดึงลงไปถึงข้างล่างใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่ามันมองว่าโดยแผ่นเนี้ยมันมีมันมีมันมีประเด็นที่ทำให้เกิด โดยรูปร่างของแผ่นนี้มันถ้าเอียงนิดนึงแล้วทำให้ลักษณะของคลื่นเปลี่ยนไปเนี่ยก็ก็โอ้มันมันก็ต้องมันก็ต้องทดสอบแล้วค่ะ เพราะว่าคลื่นเนี่ยมันเกิด ปฏิกิริยานึกออกปะมันเป็นคอนกรีตแล้วมันเล็กมากด้วยมันมันไม่ได้มีระยะที่จะให้พอมันเล็กมากเนี่ยมันแรงมันกระเด็นมันแบบกระชอกออกหมดเลยเพราะว่าไอ้ตัวบ่อตัวที่คลื่นกระทบเนี่ยมันมันกระด้างมากแล้วทำให้เกิดส่งคลื่นกลับมาที่ที่กระด้างยิ่งกว่าคือแรงอะไรอย่างเงี้ย พี่ย้อนกลับไปนึกไปถึงสมัยเด็กๆที่บ้านบ้านคุณยายอยู่ริมน้ำเหมือนกันอยู่สมุทรปราการไม่ไม่มีเขื่อนคอนกรีตนะคะจะเขื่อนจะน้อยมากเขื่อนก็เป็นเขื่อนไม้หรือไม่ก็หินหินทิ้ง มันไม่มีไม่มีคลื่นแรงขนาดนี้ ไม่มีคลื่นแรงขนาดนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่กั้นทำขึ้นมาเพื่อกันคลื่นเนี่ยมันก่อให้เกิดคลื่นซึ่งซึ่งแรงยิ่งกว่า แล้วพอมองอย่างนี้เนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องซึ่งเฮ้ยจะต้องรื้อ รื้อไอ้ตัวเขื่อนนี่ออกทั้งหมดแล้วทำใหม่ซึ่งซึ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ พอเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็ต้องมองในในหลายช่วงหลายตอนของคลองแสนแสบอะส่วนที่ได้รับผลกระทบเยอะมากความลึกกับ ไอ้ตัวลักษณะของผิวตลิ่งเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราจะสามารถจัดการตัวนั้นได้ยังไง สมัยเด็กๆเนี่ยพี่จำได้ว่าบ้านแถวบ้านคุณยายเนี่ย ที่ไม่มีเขื่อนเนี่ยเขาใช้วิธีเขาดึงเอากอแขมเหมือนเป็นหญ้าใหญ่ๆแล้วก็มีมีดอกอะไรแล้วมันลอยน้ำมันมันมีวอลลุ่มของมันเนี่ยเขาก็จะกัดเขาก็จะดึงดึงมาไว้ริมตลิ่งเขาเพื่อเป็นตัวกัน กันการกัดเซาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มานั่งนึกดูว่าเอ๊ะถ้าถ้าสามารถดูดซึมไอ้พลังงานตัวนี้ไปได้บ้างก่อนที่มันจะกระแทกเข้าหรือหรือชะลอตัวนี้เข้าไปได้บ้างเนี่ย มันมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าโดยโดยเอาหลักการแบบที่สมัยเด็กๆที่เราเห็นมาใช้อะไร ก็เลยมองว่าถ้าสมมติเราเราใช้ระบบ ทำฟองน้ำแนวตั้งเนี่ยแล้วก็ทำจากของที่เราหาได้ง่ายๆเนี่ย มันก็น่าน่าจะมีประโยชน์เพราะมันทิ้งลงมาเหมือนม่านเงี้ยม่านม่านกรองขึ้นซะหน่อย ก็เลยมองไปถึงไอ้ตัวไอ้ตัวกอแขมที่มีอยู่ แขมเนี่ยข้างบนเหมือนมันเป็นทุ่นของมันอยู่แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวอะไรระบบของมันลงมา น้ำมาเนี่ยมันไม่ใช่เปรี้ยงสะท้อนกลับมันมันมันถูกมันถูกจัดการพลังงานขณะเดียวกันเนี่ยมันคงรูปอยู่ได้เพราะมีทุ่นข้างบนลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งมันอาจจะใช้ปลูกผักหรืออะไรก็ได้อันนี้เรื่องหนึ่งที่ที่พี่มองสำหรับไอ้ตัวสึนามิส่วนของทัศนียภาพจากคนที่นั่งอยู่ในเรือมันก็ต้องมองมุม มุมที่มองขึ้นไป ถ้ามันไม่เห็นอะไรนอกจากกำแพง มันก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากทำกำแพงนั้นให้มันมีอะไร คือพยายามทำอะไรให้มันปกคลุมปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งในที่สุดมันอาจจะมาเชื่อมกับข้างล่างหรือเปล่า พี่พี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าจริงๆเห็นตัวอย่างหลายที่ที่มีลักษณะของการปลูกต้นไม้ห้อยลงมาอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ ให้ชื่นใจได้พอสมควร ในส่วนของของคลื่นของคลื่นที่กระแทกตลิ่งเยอะมากเนี่ย พี่ก็พยายามชะลอ ชะลอก็คือก่อนที่มันจะเจอผนังที่เปรี้ยงแล้วกระแทกกลับเนี่ย เจอผนังที่มันคล้ายๆเป็นรูพรุนก่อนได้ไหม คือแอบสอบไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อน มันมันมันจะมันจะลด ลดความแรงของตรงนี้ มันเหมือนกับทำผนังผนังพรุนอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะถึงไอ้ไอ้ตลิ่งตัวนี้ที่ที่กันดินพังลงมา อันอันนี้คือหลักการหลักการเบื้องต้น พี่มองว่ามัน มันมันแก้ปัญหาไอ้ส่วนคลองที่มันเป็นเนี่ย ไอ้ตัวที่มีเขื่อนเรียบๆเนี่ยได้จริงๆ แล้วก็มันก็มีพื้นที่ที่ใช้ได้จริงๆ อย่างไอ้ตัวสะพานเห็นไหมสะพานทางเดิน ส่วนใต้สะพานเนี่ยมันเหมือนมันเป็น มันแหว่งเข้าไป ซึ่งตัวเนี้ยมันมันไม่ได้ขวางทางเดินเรือเลย มันก็ยุบเข้าไป ในเรื่องความแข็งแรงอ่ะพี่ว่าต้องเสริมหน่อย เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยไอ้ตัวน้ำหนักแม้กระทั่งขวด ซึ่งพอมันอุ้มน้ำแล้วเนี่ยมันหนักมาก แล้วมันทำให้มันคือจริงๆมันก็อยู่ได้แล้วเพราะไอ้นั่นมันแค่แค่ตัวทำให้คงรูป แต่มันจะทำให้ไอ้วอลลุ่มมันอาจจะเสีย คือคือตัวปริมาตรมันอาจจะบวมจะเป่งมันจะมันจะมันจะไม่เรียบร้อย คือถ้าถ้าเสริมไอ้ลวดตรงนั้นอาจจะเป็นเหล็กเส้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือในความเป็นจริงอ่ะพี่คิดว่าไอ้ตัวตะข่ายเนี่ยมันต้องมันต้องเส้นโตกันนี้อยู่แล้ว แต่ว่า มันต้องสั่งทำไง ตอนนี้พี่ก็เอาไอ้แบบที่หาได้ในท้องตลาดคือมาดูแบบคอนเซปต์ก่อนมันเป็นไปได้ไหม โดยหลักการพี่ว่ามันได้ เพราะเพราะถ้าดูจาก ถ้าสังเกตอะตรงข้างหลังส่วนที่เป็น ไอ้กำแพงเนี้ยกับกับส่วนอื่นเนี่ยคลื่นที่จะกระแทกไอ้ตัวเขื่อนเนี่ยมันน้อยน้อยกว่าตัวอื่น พี่เคยพูดมาตลอดอะเวลาใครถามว่าเอออยากทำงาน เพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยอย่างงู้นอย่างงี้ไงจะไปเริ่มที่ไหนดีพี่ไปทำที่ไหนบอกไม่ต้องไปทำที่ไหนหรอกนั่นแหละรอบบ้านแกน่ะแหละทำไปเถอะถ้าสมมติเราเราลองมีคนแล้วทำเฉพาะหย่อมบ้านของตัวเองอะทั้งประเทศนะจบข่าว สิ่งที่เราทำได้อะนะที่สำคัญคือเราอยู่ตรงนี้เรารู้ดีที่สุดไง รถขยะมากี่โมงจะมีคนกวาดถนนมากี่โมงรดน้ำต้นไม้กี่โมงช่วงไหนร้อนช่วงไหนเย็นลมมาทางไหนเดี๋ยวบ่ายนี้กลิ่นขี้หมูมากลิ่นขี้ไก่มาอะไรเงี้ยเรารู้หมดเพราะเรารู้สภาพแวดล้อมรู้คน เพื่อนบ้านคนที่อยู่ตรงตรงพื้นที่ที่เราอยู่ดีที่สุด เราทำตรงนั้น เราเปลี่ยนอะไรได้บ้างไหมเราเคยเปลี่ยนกันมาก่อนแล้วไม่ใช่หรอ พี่ว่าเราก็เปลี่ยนกันมาเยอะแล้วนะสภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนง่ายมากนะ แค่พูดคำเดียวอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนเชิงบวกเชิงลบเนี่ยเราทำได้หมดทั้งสิ้นสิ่งที่เราทำไม่ว่าเราจะตั้งใจเปลี่ยนหรือไม่ก็ตามการกระทำอะไรของเราที่ทำออกไปเนี่ยมันทำให้เกิดการ เปลี่ยนทั้งนั้นในสังคมนี้ถ้าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดี มันก็จะเกิดผลกระทบที่ดี